มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ เรามาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ชิวหมิงไม่คาดคิดว่าระดับความแข็งแกร่งของฮานเซินจะพัฒนาอย่างรวดเร็วขนาดนี้ ร่างกายของฮานเซินเหนือกว่าแกนยีนที่เขามีอยู่มาก ถ้าฮานเซินใช้แกนยีนในการโจมตี ผลของการโจมตีคงจะไม่รุนแรงแบบนี้แน่ การค้นพบ God Sanctuary ทำให้มนุษย์ได้รับพลังที่เหนือขีดจำกัดมาได้ และมันจะถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่มันก็มีข้อเสียอยู่ มันให้ความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัดกับมนุษยชาติ และความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดนี้ก็ทำให้หลายคนเชื่อว่าตัวเองอยู่เหนือกฎหมาย เทียนหลันพูดกับฮานเซินขณะที่กำลังขี่ยานอวกาศกลับบ้าน กึ่งเทพไม่ใช่พระเจ้า ถ้าพวกเขาต้องการที่จะอยู่เหนือคนอื่นๆ พวกเขาก็จำเป็นที่จะต้องขึ้นไปให้ถึงระดับพระเจ้าซะก่อน ฮานเซินพูดอย่างใจเย็น เมื่อพูดถึงพระเจ้า จิตใจของฮานเซินก็หวนนึกไปถึงพระเจ้าที่หลอกลวงซันเซ็ต ฮานเซินสงสัยว่ามันเป็นแค่สิ่งมีชีวิตจาก God Sanctuary เขตห้าจริงๆหรือเปล่า ฮานเซินไปท่องเที่ยวเพื่อความผ่อนคลาย แม้จะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ตาม แต่สุดท้ายเขาก็ถือว่าได้ผ่อนคลายไปพอสมควร เมื่อกลับไปที่ God Sanctuary เขาก็ยังจะต้องถูกกักบริเวณอยู่ในสวนและต้องทำหน้าที่ต่อ มาดูหน่อยสิว่าวิชาดาบนี้ถูกหรือเปล่า ทันทีที่เข้าไปในสวน ผู้หญิงในภาพวาดก็พูดกับฮานเซินนี่เป็นครั้งแรกที่เธอดูกระตือรือร้นจะสนทนา ฮานเซินประหลาดใจที่ได้ยินเธอพูดในทันทีที่เขามาถึง เขามองไปที่ก้อนหิน และผู้หญิงในภาพวาดก็หุบร่มสีเขียวของเธอแล้วก็เริ่มแสดงเทคนิคใหม่ของเธอ เธอใช้วิชาดาบดวงใจ แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป มันไม่ใช่แค่สิ่งที่ลอกเลียนแบบจากฮานเซินเหมือนครั้งที่แล้ว มันดูเป็นอะไรที่เศร้าอย่างมาก แล้วมันก็แทงเข้าไปในจิตใจของผู้คนที่เห็น โชคดีที่ฮานเซินมีจิตใจที่แข็งแกร่งพอที่จะห้ามตัวเองไม่ให้ร้องไห้ออกมา ถ้าคนอื่นมาเห็น ฮานเซินก็เดิมพันว่าพวกเขาจะต้องร้องไห้ออกมาแน่ๆ เธอมีความโศกเศร้าอยู่ในหัวใจ บอกฉันมาสิว่ามันเกิดจากอะไร บางทีฉันอาจจะช่วยเหลือเธอได้ ฮานเซินถอนหายใจออกมาเมื่อผู้หญิงในภาพวาดแสดงเสร็จ ผู้หญิงผมสีเขียวไม่พูดอะไรกลับมา เธอกางร่มและออกไปยืนอยู่บนสะพานอีกครั้งหนึ่ง หลายวันต่อมา เธอก็ยังคงไม่พูดอะไร ดังนั้นหานเซินจึงใช้เวลาไปกับการฟื้นฟูแกนคริสตัลและร่มปราการ บางทีอาจจะดูผิดไป แต่หานเซินรู้สึกว่าแกนคริสตัลและร่มปราการอันใหม่แข็งแกร่งกว่าก่อนหน้านี้ หลังจากผ่านไปสักพัก ผู้หญิงคนนั้นในที่สุดก็ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่ง เธอเข้ามาในสวนด้วยรูปลักษณ์ที่เหมือนเดิม ราวกับว่าไม่มีอะไรสามารถทำให้รูปลักษณ์ของเธอมัวหมองลงได้ บางครั้งหานเซินก็สงสัยว่าเธออายุเท่าไหร่กันแน่ เขาสันนิษฐานว่าเธออาจจะขอพรจากเทพเจ้านั่น โดยหวังจะมีชีวิตที่เป็นอมตะ แต่ลุงแมลงบอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งและผู้อาวุโสของตระกูลหนิงไม่ได้ขออะไร พวกเขาเป็นแค่สองคนที่อยู่ในทีมเจ็ดที่ไม่ได้ขอพร มีบางอย่างที่หานเซินยังไม่เข้าใจ ถ้าฮานจิงจือเข้าไปใน God Sanctuary หลังจากที่เข้าร่วมกับพายุหาโลหิต นั่นก็หมายความว่าเขาได้รู้เกี่ยวกับ God Sanctuary อยู่แล้ว ดังนั้นเขาควรที่จะรู้ว่าอีกฝ่ายไม่ใช่พระเจ้าจริงๆ อย่างนั้นแล้วทำไมเขาถึงยังขอคำอธิษฐานอีกล่ะ มารจันทรามาหาฉัน นางต้องการจะมาแทนที่นาย ดังนั้นนายมีเวลาแค่สองเดือนเท่านั้น ถ้านายไม่สามารถปลุกเธอให้ตื่นขึ้นมาได้ นายก็จะถูกปลดจากหน้าที่ และเธอก็จะมาเป็นบาทหลวงคนใหม่ ผู้หญิงคนนั้นพูด ถ้าเธออยากจะเป็นบาทหลวงคนใหม่ แล้วทำไมไม่ให้เธอเป็นซะ หานเซินพูด ผู้หญิงคนนั้นหัวเราะ ฉันบอกนายแล้วไม่ใช่หรือไง ว่าฉันจะตัดหัวของนายซะถ้านายทำไม่สำเร็จ ถ้าภายในสองเดือนนายยังไม่สามารถปลุกเธอให้ตื่นขึ้นมาได้แล้วก็ ระวังคอของนายไว้ให้ดี ฮานเซินรู้สึกหดหู่ เขาหวังว่ามารจันทราจะมาแทนที่เขาเพื่อที่เขาจะได้เป็นอิสระ แต่มันดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้ไม่คิดจะปล่อยเขาไปง่ายๆ เพื่อที่จะช่วยให้เด็กศักดิ์สิทธิ์เติบโตได้ดีขึ้น ผมมีเรื่องอยากจะขอ ฮานเซินพูด พูดออกมา นายอยากจะขออะไร ผู้หญิงคนนั้นดูจะสนใจ ผมอยากจะใช้หอแกนยีนของเมืองนี้ได้ หานเซินพูด หลังจากที่คิดอยู่ครู่หนึ่งว่าควรจะพูดออกไปดีไหม ผู้หญิงคนนั้นดูไม่อยากจะปล่อยให้หานเซินไปไหน แต่หานเซินต้องการอิสระบ้าง ถ้าเขาได้รับอนุญาตให้เข้าไปในหอแกนยีน เขาก็สามารถออกจากสวนนี้ได้ และนั่นก็หมายความว่าอย่างน้อย เขาก็ได้ออกไปที่อื่นบ้าง หอแกนยีนเกี่ยวข้องอะไรกับการดูแลเด็กศักดิ์สิทธิ์ให้ดีขึ้น ผู้หญิงคนนั้นถาม ถ้าผมอ่อนแอเกินไป ผมจะไม่สามารถสอนเธอได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันไม่มีที่ไหนที่ผมสามารถพัฒนาความสามารถของตนเองได้ในตอนนี้นอกจากหอแกนยีน หานเซินอธิบาย ผู้หญิงคนนั้นพยักหน้า ตกลง แต่จำไว้ว่านายมีเวลาแค่สองเดือนเท่านั้น ถ้าเด็กศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ หัวของนายจะตกเป็นของฉัน ผมจะพยายามอย่างเต็มที่ หานเซินดีใจ ผู้หญิงคนนั้นดูเหมือนจะยังไม่รู้ว่า ผู้หญิงชุดเขียวในภาพวาดพูดกับหานเซินหลายต่อหลายครั้งแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่รู้สึกกังวลอะไร หลังจากที่เธอจากไป หานเซินก็เดินออกจากสวนและตรงเข้าไปในหอแกนยีน ในปราสาทสปิริตของเมืองสุขาวดี ผู้หญิงคนนั้นกำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์พร้อมกับมีกระจกบานหนึ่งอยู่ตรงหน้าเธอ ซึ่งในนั้นมีภาพของหานเซินอยู่ น่าสนใจดีนี่ เขาทำให้เด็กศักดิ์สิทธิ์พูดออกมาได้ สมกับเป็นทายาทของหานจิงจือ พวกเขาเป็นจอมโกหกเหมือนกันไม่มีผิด โดยเฉพาะกับผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้นพูดกับตนเอง ขณะที่มองดูหานเซินด้วยกระจกนั่น หานเซินเตรียมที่จะเข้าไปในหอแกนยีนด้วยร่มปราการ เขาต้องการที่จะนำมันขึ้นไปยังอันดับที่หนึ่ง เพื่อที่เขาจะได้เสริมพลังให้มันครบทั้งเก้าครั้ง เมื่อหานเซินฝึกศาสตร์ตงเสวียน เขาก็รู้สึกว่ากำลังพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง มันอาจจะบ่งบอกว่าร่มปราการกำลังจะพัฒนาไปเป็นระดับเงินในเร็วๆนี้ ดังนั้นเขาไม่สามารถพลาดโอกาสที่จะเสริมพลังให้มันก่อนที่จะเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น ผู้หญิงคนนั้นมองดูฮานเซินใช้ร่มปราการเพื่อเข้าไปในหอแกนยีน เธอมองด้วยสายตาแปลกๆ แกนยีนเป็นร่มอย่างนั้นเหรอ มันดูคล้ายคลึงกับแกนยีนของเด็กศักดิ์สิทธิ์จริงๆ นั่นเป็นแค่เรื่องบังเอิญอย่างนั้นเหรอ ฮานเซินเข้าไปในหอแกนยีนและส่งร่มให้มนุษย์หินทำการทดสอบ ผู้หญิงคนนั้นปิดกระจกของเธอลง เพราะมันสามารถจับตาดูฮานเซินได้แค่ในตอนที่เขายังอยู่ใน God Sanctuary เท่านั้น การที่เขาเข้าไปในหอแกนยีนทำให้เธอไม่สามารถมองเห็นเขาได้ ท่านเจ้าเมือง ตารางจัดอันดับแกนยีนระดับทองแดงถูกเปลี่ยนอีกแล้ว มันเป็นแกนยีนอีกอัน กระโดดขึ้นมาอยู่ในอันดับที่หนึ่ง สปิริตตนหนึ่งเข้ามาแจ้งข่าวกับเธอ มีแกนยีนอันใหม่ขึ้นไปเป็นอันดับที่หนึ่งทันทีอีกแล้วเหรอ โลกนี้คงจะเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ผู้หญิงคนนั้นขมวดคิ้ว เธอถามสปิริตต่อ แกนยีนนั้นเป็นแบบไหนที่ขึ้นไปเป็นอันดับที่หนึ่ง สปิริตตอบ ท่านเจ้าเมือง มันคือแกนยีนที่ชื่อว่าร่มปราการ มันสามารถเข้ามาแทนแกนยีนของหกวิถีซึ่งตอนนี้ตกไปอยู่อันดับที่สองแล้ว ร่มปราการ ผู้หญิงคนนั้นมีสีหน้าแปลกๆ เธอนึกในใจ แกนยีนที่เป็นร่ม นั่นเป็นแค่เรื่องบังเอิญใช่ไหม การที่ร่มปราการขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งนั้นเป็นข่าวใหญ่ทำให้ God Sanctuary เขตสี่ตกตะลึง ทุกคนต่างก็พูดถึงมัน ร่มปราการไม่ได้เป็นแกนยีนอันเดียวที่สามารถทำแบบนี้ได้ เพราะมันยังมีแกนยีนอื่นอีกที่สามารถขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่ง โดยที่ผ่านเพียงแค่การทดสอบ สปิริตใน God Sanctuary เขตสี่ต่างก็เริ่มรู้สึกอึดอัดราวกับถูกกดดัน นี่มันหมายความว่าพวกเรากำลังเข้าสู่ยุคใหม่อย่างนั้นเหรอ มันมีแกนยีนที่ทรงพลังหลายอันปรากฏตัวขึ้นมา ที่น่าแปลก เป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวจริงๆ สปิริตทุกคนต่างก็คิดแบบนี้ พวกเขารู้สึกหวาดกลัว แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าแกนยีนที่น่าสะพรึงกลัวทั้งหมดเป็นของฮานเซน เว้นแค่แกนยีนหกวิถี และเขายังมีแกนยีนเหรียญอยู่อีก ซึ่งเขายังไม่ได้นำมันออกมาแสดงตัว ฮานเซนยังไม่ต้องการให้แกนยีนเหรียญขึ้นไปอันดับหนึ่งในตอนนี้ เพราะเขาจะถูกมนุษย์จำได้ แต่ฮานเซนไม่ได้กังวลต่อเกี่ยวกับร่มปราการมากนัก เพราะอีกไม่นานมันจะถูกพัฒนาไปเป็นระดับเงินแล้ว นั่นหมายความว่าเขาไม่จำเป็นต้องสู้เพื่อจะตามโควต้าที่กำหนด แต่ถึงยังไงนอกจากหกวิถีแล้ว ฮานเซนก็ไม่คิดว่าจะมีใครมาท้าสู้กับร่มปราการของเขาอยู่ดี แล้วในขณะที่เขาคิดแบบนั้น มันก็เกิดขึ้นจริงๆ หกวิถีส่งคำท้าต่อสู้มา แต่ฮานเซนก็ไม่สนใจคำท้า เพราะถ้าร่มปราการพัฒนาไปเป็นระดับเงินได้ก่อนที่จะถึงเวลาที่กำหนด เขาไม่จำเป็นต้องรับคำต่อสู้จากคนอื่น เมื่อเสร็จภารกิจ ฮานเซนก็ออกมาจากหอแกนยีน ขณะที่เดินอยู่บนถนนในเมืองสุขาวดี ฮานเซนก็สังเกตความแข็งแกร่งของสปิริตและมอนสเตอร์ที่อยู่ที่นี่ ฮานเซนสแกนบริเวณโดยรอบโดยใช้ออร่าศาสตร์ตุงเสวียน และมันก็ทำให้เขารู้ว่าไม่มีหวังที่จะหนีออกไปได้ถ้าถูกคนอื่นตามล่า ฮานเซนกลับมาถึงที่สวน และเขาก็พบผู้หญิงคนนั้นกำลังนั่งเอนหลังอยู่บนเก้าอี้ในสวน ฉันดีใจที่ได้เห็นร่มปราการของนายขึ้นไปเป็นอันดับที่หนึ่ง เธอพูดออกมาก่อนที่ฮานเซินจะมีโอกาสได้พูดทักทาย ฮานเซินรู้วิธีที่จะปกปิดความลับเป็นอย่างดี สีหน้าของเขาไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย เขาถามกลับไป ร่มอะไรนะ ผู้หญิงคนนั้นไม่คิดว่าเขาจะสารภาพออกมาอยู่แล้ว นายไม่ได้ต่างอะไรไปจากหานจิงจือจอมโกหกเลย ฉันยอมรับว่าฉันประเมินนายต่ำเกินไป คุณหมายความว่าอย่างไง หานเซินกระพริบตา ชายคนนั้นก็พูดโกหกแบบนี้เหมือนกัน แต่อย่างน้อยๆนายก็สามารถสอนเด็กศักดิ์สิทธิ์ได้ ถ้านายสามารถปลุกเธอให้ตื่นขึ้นมาได้ นอกจากกรรไกรของจระเข้แล้ว นายก็จะได้รับอิสรภาพกลับคืนไปด้วย หลังจากที่พูดอย่างนั้นเธอก็ลุกและเดินจากไป ดูเหมือนเธอจะสามารถจับตาดูเราได้ทุกฝีก้าว และเธอก็ต้องเห็นตอนที่เราเข้าไปในหอแกนยีนโดยใช้ร่มแน่ๆ แต่เธอก็ยังคงไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแกนยีนที่ขึ้นไปอันดับที่หนึ่งคือแกนยีนของเรา ฮันเซนขมวดคิ้วแล้วเขาก็คิดต่อไปว่า ถ้าเธอเห็นเราในหอแกนยีนโดยใช้ร่ม เธอก็ต้องมองเราในสวนนี้ได้เช่นกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็จะต้องได้ยินผู้หญิงในภาพวาดพูดกับเรา แต่ทำไมเธอถึงไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย บางทีการปลุกเธอขึ้นมาจำเป็นจะต้องทำมากกว่าแค่การทำให้เธอพูดออกมา ฮันเซนคิด บางทีนี่อาจเป็นวิธีที่ผู้หญิงคนนั้นจะบอกฮันเซนว่าเพียงแค่พูดออกมายังไม่พอ และเขาจำเป็นต้องทำมากกว่านั้น ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วต้องทำยังไงถึงจะสามารถปลุกเธอขึ้นมาได้ ฮันเซนสงสัย ฮันเซนเดินเข้าไปหาก้อนหินและพูดกับมันอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบกลับมาเลย ดังนั้นเขาจึงยอมแพ้แล้วกลับไปฝึกวิชาโดยใช้ดาบไทอา ฮันเซนสามารถใช้ดาบดวงใจได้แล้วก็จริง แต่การที่เขาจะเชี่ยวชาญอย่างหกวิถีนั้น เขาต้องฝึกอีกมาก เมื่อไม่มีดาบหกวิถีอยู่ มันก็ทำให้ความยากในการฝึกฝนเพิ่มขึ้นไปอีก นอกจากนั้นแล้ว การฝึกฝนของเขาอาจจะทำให้ผู้หญิงในภาพพูดขึ้นมาอีกครั้งก็ได้ ฮันเซนใช้สมาธิทั้งหมดไปกับการฝึกวิชาดาบดวงใจ ซึ่งมันจำเป็นต้องใช้ความศรัทธาอันแรงกล้า และเขาก็ยังต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา เมื่อฝึกเสร็จ เขาก็หันไปมองก้อนหินอีกครั้งหนึ่ง แต่มันก็ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไร เธอยังคงยืนอยู่บนสะพานและหันหน้าหนีจากเขา ร่างกายของเธองดงาม อยากรู้จริงๆว่าหน้าตาของเธอจะเป็นยังไง ฮันเซนพูด เนื่องจากในภาพวาดกำลังมีฝนตกอยู่ มันจึงทำให้ใบหน้าของเธอถูกบดบัง ในตอนที่เธอแสดงวิชาก่อนหน้านี้ เขาก็ไม่ได้มีโอกาสได้เห็นหน้าของเธอชัดๆเลย หลังจากนั้นเสียงโกรธของผู้หญิงก็ดังออกมาจากก้อนหิน นายกล้าดียังไงมาพิจารณาผู้หญิงแบบนั้น เห็นได้ชัดว่านายไม่มีอะไรดีเลย ก่อนที่ฮันเซนจะได้พูดอะไรกลับไป ร่มในมือของเธอก็หมุนราวกับกังหัน ซึ่งในขณะที่ร่มหมุนก็มีหลุมดำปรากฏขึ้นมา เซินรู้สึกได้ว่ามีพลังประหลาดพยายามจะดึงเขาเข้าไปใกล้หลุมดำที่อยู่ในก้อนหินนั่น ฮันเซนไม่สามารถหนีจากมันได้ และเขาก็พบว่าตัวเองถูกดูดเข้าไปชนกับก้อนหิน แต่เขาไม่รู้สึกเจ็บ เมื่อเขาถูกดูดเข้าไปชนกับก้อนหิน มันรู้สึกราวกับว่าเขาถูกดูดเข้าไปในน้ำไม่มีผิด แต่ถ้าจะให้ถูก ฮันเซนถูกดูดเข้าไปในภาพวาดที่อยู่บนก้อนหิน ตอนนี้เขากำลังยืนในภาพวาด ฮันเซนเคยสัมผัสก้อนหินและภาพวาดก่อนหน้านี้แล้ว และมันเป็นของแข็งยังไม่ผิดแน่ๆ แต่ตอนนี้เมื่อถูกดูดเข้ามาข้างใน มันก็ทำให้เขารู้สึกแปลกๆ เขามองไปรอบๆ และก็เป็นอย่างในภาพวาด ฝนกำลังตกมาอย่างหนัก แต่เขาก็สามารถมองเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่ตอนอยู่ข้างนอกไม่สามารถมองเห็นได้ ไกลๆมีแม่น้ำขนาดเล็กและบ้านหินอยู่ สะพานหินที่เขาเห็นอยู่บ่อยๆนั้นอยู่ตรงหน้าของเขา และบนนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่เหมือนกับในภาพวาด ท่ามกลางสายฝน ผู้หญิงในชุดเขียวมองมาที่หานเซิน ฝนกำลังตกลงมาอย่างหนัก ถึงหานเซินจะไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของเธอได้อย่างชัดเจน แต่เขาก็สามารถบอกได้ว่าเธอกำลังโกรธอยู่
มีโลกอยู่ข้างในภาพอย่างนั้นเหรอเนี่ย ภาพวาดที่อยู่บนก้อนหินเป็นแกนยีนอย่างนั้นเหรอ
ฮันเซนถาม ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้พูดอะไรกลับมา เธอเพียงแค่กำร่มเอาไว้แน่นและเดินเข้ามาหาเขา และในตอนนั้นฮันเซนก็ได้เห็นใบหน้าของเธอชัดๆ เธอดูงดงาม แต่ในตอนนี้เธอกำลังดูโกรธมากเช่นกัน ใบหน้าของเธอดูคล้ายคลึงกับใครบางคนที่ฮันเซนเคยเห็น จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ